ล่าปลา สามชนิด แรกแรกเอาเร็ว อี โอ้โหไปได้เนาะ หรือว่าใครเป็นสปอนเซอร์ สนับสนุนฝากครับผม
ฝากนี่อย่างซ้ำเลยครับ
กินด้วยเธอซะ โอ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ที่หมายเดิมนะครับจากทริปที่แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางเหมือนเดิมนะผมทริปนี้ผมมาแก้มือนะครับผมเพราะว่าทริปแล้วอ่ากดได้แค่ตัวเดียวนะครับผมสำหรับผมนะสำหรับพี่น้อยก็กดเยอะเหมือนกันแต่ทริปแล้วกดเก้าได้แค่ห้านะครับผมแต่ทริปนี้นะครับผมผมเพิ่งเข้ามาถึงหมายตอนนี้ตะวัน พระอาทิตย์อยู่กลางหัวเลยครับผมหน้าผมอาจจะมืดๆไปนิดนึงนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาถึงหมาย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ โดยรวมจริงๆ พี่น้อยนะพี่น้อยเข้ามาเมื่อวานนะครับแกก็ได้ปลา ปลาบ้าเล็กมั้งหรือว่าปลานวลจันทร์เล็กสองตัวตัวไม่ใหญ่ครับตัวประมาณโลนึงครับผมก็จากที่ผมไถ่ถามพี่น้อยมานะครับผมว่า ผลประกอบการโดยรวมของกิ่วคอหมาของ ช่วงเมื่อวานกับวันก่อนเป็นไงบ้างแต่พี่น้อยก็ถามลุงใสนะครับผมเป็นเป็นไต่เรือนะครับผมลุงใสก็บอกว่าค่อนข้างที่จะเงียบนะครับผมก็ เมื่อวานเขาเพิ่งปล่อยน้ำด้วย ได้ยินข่าวมาประมาณนี้นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่รู้ว่าปล่อยน้ำนะครับผมก็ตอนนี้มันยังเงียบอยู่นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าทริปนี้ผมจะได้ตัวไหมนะครับผม จริงๆอ่ะทริปนี้ผมตั้งใจมา ล่าปลาสามชนิดนะครับผม ก็ signature ของกิ่วคอหมาหนึ่งจะเป็นปลากาดำนะครับสองอ่าจะเป็นปลาบ้านะครับสามอาจจะเป็นปลา สวายนะครับผมสามชนิดนี้ที่ผมมาตามล่าทำคอนเทนต์ของทริปนี้นะครับผมไม่รู้มันจะกินไหมตอนนี้มันยังเงียบอยู่นะครับผมก็จริงๆก็จะมีปลาตะเพียนปลายี่สกปลานวลจันทร์ ต่างๆนานาครับผม ก็ก็จะมีหลายปลาหลายชนิดนะครับในเขื่อนนะครับผมเขื่อนมันมีปลาหลายชนิดอยู่แล้วนะครับผมก็ทริปนี้เอาใจช่วยผมด้วยนะครับผมกับเหยื่อลูกตาลมันปลายรำหอมจอมป่วนและ รำบ่มถล่มหมายครับสายสามตัวนี่ครับผมในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกัน ตอนนี้ประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วครับ กินด้วยเธอซะ
A few moments later.
โอเค โห รอตั้งแต่ครึ่งวันตอนนี้ประมาณสี่โมงนะผมสี่ชั่วโมงครับผม มาแล้วผมปลารับแขกตัวแรกของผมเป็นปลานวลจันทร์ไซส์เล็กนะครับผม นี่ ตัวนี้กินเม็ดโฟมนะครับผมนี่ก็ไซส์นี้เห็นไหมไซส์สวยเลยครับผม ก็ กดไปแบบ คือ คือตอนเนี้ยไอตัวเนี้ยมันกินเม็ดโฟมแล้วก็ชิ่งสั้นคือเหมือนตกปลานิลโดยตรงเลยครับผมก็ไอตรงตอนเช้านี่กดไปทีนึงกดแล้วก็เข้าต่อก็ไม่ได้นะครับไม่เห็นตัวแต่ ปลาตัวแรกของผมในสำหรับที่นี้ก็คือปลานวลจันทร์นะครับผมนี่ มาแล้วครับผมหนึ่งสปีชีส์หนึ่งสายพันธุ์นะครับผม แจมขอบคุณครับผมฝากด้วยครับผมกับเหยื่อลูกตาลมันปลายนะครับรำหอมจอมป่วนแล้วก็รำบ่มถล่มหมายนะครับ เจอกันครับผมไซส์ที่ตามหาคือไซส์ยักษ์ครับผมไซส์ big ไซส์ใหญ่ครับผมสัตว์ประหลาดครับผมไปเดี๋ยวเจอกัน
สมองจ้อง
พี่ทีแรกก็เข้าอ่ะ
ยังกินเลย
น้อยเอาไปไหนเอาไหนใช่ไหม
นี่หรอมัน เลยขอกินเลยกินเลย
อ๋อนี่ แต่เล่าแล้ว เอา บีมบีมบีม
อะไรนะ
อันนี้ พี่พี่พี่มันกินสองกันพี่ สองคันสองคันสองคัน
ติดกันก็
มาติดมาติด แต่ปลากินแล้วนี่แน่น่ะ
นี่นะ
เออ มีกับปลาพี่เหรอ
เอ้ยเบาเหรอ
ฮะ
เบาเบาผมนี้
จะมันจะพี่พี่กำกล้องกระถ่ายผม
ดึงออกตัวไหน
เออยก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 ตรงนี้เลย สวิงกับผมนี้
เอาเร็วสวิงนี่นะ
กันก็
เอ้ยได้
ผมกินสองคัน
เอาแล้วครับผม
อืม มาแล้วครับผม เห็นไหม
มืดมืดมืด
มันมืดมืดแหละนี่ก็ได้เห็นไหม
เออเออเห็น
โอเคนะครับ โอ้โอ้ เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนดีกว่า มาอุ้ย หาง มาแล้วผม นวลจันทร์ตัวที่สองนะครับนี่มาแล้วผม ไซส์ อ่าประมาณเดียวกันไซส์เดียวกันหมดเลยครับผมจริงๆมันกินสองตัวนะครับผมมันกินสองคันซ้อนเลยครับมันกินคันที่มีสัญญาณก่อนนะครับผมแล้วคันนี้ตัวนี้มันเป็นคันที่ไม่มีสัญญาณนะครับผมก็ วัดคันนี้ก่อนนะไอ้ไอ้ตรงคันที่ไม่มีสัญญาณอะ ไอ้ตรงคันที่ เอาใส่ก่อน ใส่ก่อน อ่ะโอเคเอาปลาใส่ก่อนนะครับผมก็ส่วน ส่วนคันที่ มีสัญญาณเนี่ยอ่าผมให้พี่ทองวัดนะครับผมแต่ปลามันไม่อยู่นะครับเราเราเราช้าไปแต่คันที่อ่าตัวเนี้ยผมมันมันที่ที่ผมนั่งเฝ้าอ่ะแล้วผมก็วัดเลยมันก็เห็นตัวนะครับผมแต่มีสองนะครับผมกินสามได้สองนะครับโอ้โหแต่ รอบนี้กินสองคันเลยนะครับผมแต่ได้ตัวเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชมกันผมผมว่าเย็นนี้ผมว่ามันน่าจะกินเรื่อยๆนะครับมาละปลาเริ่มเข้าฝูงแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ
ยังตัวเล็กๆ
ขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อกระสูบเนี่ย เกิดตะวันเมื่อไรมึงงามขนาดนั้น
เอาแล้วเอาแล้วหลักเดิมเลย มีวะมีวะ
แต่มีหมาด้วย มีไหนวะอี
มาแล้วไปไปไป
ไหนวะ
ฝั่งนี้นะฝั่งนี้
ในป่า
มีนอนนโอ้
ตะเพียนเว้ย
ยเอาละ
ตะเพียนแรงเว้ย
อย่าอยู่อย่าอยู่
อือ มาแล้วครับผม ตะเพียน ตะเพียนที่นี่ไซส์สวยมากครับผม เนี่ยผมเหยื่อยังอยู่เหยื่อไม่ทันแตกแตกแล้วครับผมนี่ครับตัวเบ็ดเต็มปากครับผม นี่ตอนนี้อาสายหวานนะครับห้าคันนะครับผมผมมาเปลี่ยนตกเป็นสไตล์แบบตกปลานิลหมดเลยครับผมชิ่งแต่ชิ่งจะยาวกว่าที่ตกปลานิลนะครับชิ่งประมาณสี่นิ้วเกือบห้านิ้วนะครับผมระยะความยาวนะก็ประมาณนี้นะครับผมแต่มันกินนะ เกี่ยวเม็ดโฟมลอยนะครับผมกินแน่นอนเนี่ยเต็มปากนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีช่วง night fishing ตอนกลางคืนนะครับผมก็ผลสรุปโดยรวมของทริปนี้นะครับผมก็ช่วงตั้งแต่ผมมาถึงก็จนถึงช่วงเย็นนะครับส่วนมากปลาจะกินช่วงเย็นนะครับผมก็รู้สึกว่าปลากำลังจะเข้านะครับผมก็ได้นวลจันทร์ไปนวลจันทร์เล็กไปประมาณสามตัวสี่ตัวแล้วได้ตะเพียนนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะปลากำลังเริ่มเข้าเพราะว่าสองวันก่อนปลาไม่กินเลยไม่เข้าเลยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงมาลุ้นของ Night Fishing คืนนี้นะครับผมแล้วก็ถ้า Night Fishing คืนนี้ยังไม่กินเดี๋ยวไปลุ้นพรุ่งนี้อีกประมาณครึ่งวันนะครับผมก็ยังไงคืนนี้หวังว่ามันคงจะกินแน่นอนครับผมป่ะ เข้าหมาย เอาต่อสาราขาว
เนี่ย
ครับ
เอา ลูก คน เฮ้ยกระดิ่งนะใครอ่ะเฮ้ยอันนี้อันนี้ลำแรกอันแรก
กระดิ่งนะ
อันแรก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 หาวแล้ว เกี่ยไอ้ก่อน ฮึก ฮึก
มาก่อนมาก่อน
อยู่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  ตัวน้อยครับตัวน้อยตัวใหญ่
น้อยเหนื่อยมาเกี่ยวให้ตักอย่างเดียวครับ โอ้โห
ไปนะ
ปะตะเพียนครับผม
นี
ตะเพียนตะเพีย่นตะเพียนตะเพียน
ตัวน้อย หูดีแต่โอ้ยยังมาดีโอ้ยยังได้ยิน
ยังว่ากระดิ่งดังเลย
เอาไป ไปหนึ่งตัวหนึ่งแต้มเสีย
นี่ครับผม โอ้โหโปรนิดนึงนะครับผม นี่คืนนี้
เร็วกับพูดไง
เที่ยวกับพูดแฮนี่วะ
โอ้โหสามสปีชีส์ครับ สามสปีชีส์ครับผมสามชนิดครับผมกับกิ่วคอหมาครับทริปนี้ผมได้จริงๆครับผม
ยาวยาวคืนนี้ยาวคืนนี้ยาว คืนนี้ยาวเลยแหละ
ทริปแรกตัวแรกเป็นปลานวลจันทร์ไซส์เล็กนะครับผมตัวที่สองเป็นปลาตะเพียนครับแต่ตัวที่สามครับผม นี่เป็นปลาสร้อยนกเขานะครับผมตัวนี้เป็นปลาไทยนะครับผมเป็นปลาสร้อยนกเขาแต่เป็นตัวเล็กนะครับผม นี่กินเม็ดโฟมชิ่งเล็กนะครับชิ่งสั้นนะครับกินเม็ดโฟมนะครับผม นี่ โอ้โห
ระวังเบ็ดระวังเบ็ด
นี่ครับปลาสร้อยนกเขา นี่ครับเห็นไหมน่าจะเห็นอยู่นะครับผม สวยมากครับผม ขอบคุณครับสามสปีชีส์โอ้โหตรงประเด็นแล้วครับตรงคอนเทนต์ได้คอนเทนต์แล้วนะครับผมแต่จริงๆอยากได้ตัวใหญ่มากกว่าครับผม ขอบคุณครับ ติว โอ้โห กี่โมงครับตอนเนี้ย
ตีห้า
สวัสดีเช้า
สี่ยี่สิบ
วันที่สองครับตีห้านะครับผม ไอ้ มาแล้วครับสวาย ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นสปีชีส์ที่สี่นะครับผม นี่เป็นสวายนะครับมันน่าจะกินตั้งเมื่อคืนแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม
คืนจะคืนแล้ว
โอ้โห เราหลับกันไงหนักกันไงผมแต่สปีชีส์ที่ห้าตามมาติดๆนะครับผมมาลูกพี่ <laughs> นี่ครับผมปลากดเหลืองนะครับผมโอ้โหกดเหลืองกินนะครับผมดูดิเต็มปากนะครับผม นี่ สวัสดีเช้าวันที่สองครับผมขอบคุณครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกหนึ่งรอบสวัสดีครับผมก็วันนี้เป็นเช้าวันที่สองนะครับผมกับการมาตกปลาที่เขื่อนกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางนะครับผมทริปนี้ผมก็ได้เข้ามาซ้ำใหม่เดิมนะครับผมก็อ่า อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับว่าสองวันก่อนไม่กินเลยครับเงียบมากครับผมเมื่อวานก็ ปลาเริ่มจะกินตอนช่วงเย็นๆนะครับช่วงประมาณห้าโมงกว่าหกโมงนะครับผมหกโมงเย็นนะก็เริ่มกินแล้วก็เริ่มกินมาเรื่อยแต่ ยังกินไม่จัดนะครับผมแล้วก็ผลงานของเมื่อคืนในฟิชชิ่ง ก็ได้ปลา ปลาสร้อยนกเขาไปตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็เข้านอนแล้วก็ตีเบ็ดทิ้งไว้นะครับผมแล้วก็ผล ตอนเช้านะครับผมเมื่อกี้ผมตอนเช้ามืดก็ได้สวายขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผมแต่จริงๆไม่น่าจะกินตอน ตอนตอนกลางคืนแล้วล่ะครับผมทริปนี้นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนเทคนิค อุปกรณ์ใส่หน้า นิดหน่อยนะครับผมก็ จากปกติปลาที่นี่อย่างที่ผมบอกคลิปที่แล้วนะกินชิ่งยาวเกี่ยวติ่งขนมปังนะครับผมแต่ทริปนี้ กินชิ่งสั้นนะครับผมเราเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับผมรอบนี้ปลาที่ได้กินเม็ดโฟมหมดเลยครับผม ปลาไม่กินขนมปังเลยทริปนี้นะแล้วก็กินชิ่งสั้นด้วยนะก็เช้านี้ก็ตีเบ็ดเสร็จไปแล้วนะครับผมแล้วก็มารอลุ้นกันว่าทริปนี้ ผมจะได้สัตว์ใหญ่หรือไม่จะได้ปลากาดำหรือว่าจะได้ปลาบ้ายี่สก นวลจันทร์ไซส์ใหญ่ๆหรือไม่นะครับผมก็เดี๋ยวก็ไปติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับผมก็ประมาณ บ่ายสามโมงก็ออกแล้วนะครับผมเพราะว่า ระยะทางกลับบ้านมันไกลนะครับผมก็ยังไง เหลือเวลาตั้งแต่ตอนนี้จนถึงบ่ายสามโมงเย็นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับผม เออรูท ฮานี่บอกเฮ้ย อ่ะมาเราตอนนี้เรามาว่ากันด้วยเรื่องเหยื่อสำหรับทริปนี้ที่ผมใช้นะครับผมก็สำหรับทริปนี้ที่ผมใช้นะครับผมสามตัวนะครับผมในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมผมก็จะมีนี่นะครับผม รำบ่มนะครับรำบ่มถล่มหมายนะครับตัวนี้บรรจุปริมาณหนึ่งกิโลนะครับผม หนึ่งพัน กรัมหรือว่าหนึ่งกิโลนะครับผมตัวที่สองผมจะใช้นี่ครับผม นี่ครับรำหอมจอมป่วนนะครับผมและอีกตัวหนึ่งผมก็จะใช้เป็นลูกตาลบานปลายนะครับผมสามตัวนี้นะครับผม ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็รำบ่มถล่มหมายครับตัวนี้นะครับผมเป็นเหยื่อสำเร็จรูปนะครับผมที่สามารถผสมน้ำตกได้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่ชอบเหยื่อเหนียวๆก็สามารถเพิ่มรำเข้าไปได้นะครับผมแต่ใครที่ชอบเหยื่อกระจายเหยื่อฟุ้งดีก็สามารถเติมกากมะพร้าวลงไปได้เลยนะครับผมแต่ตัวนี้จริงๆผสมแค่ตัวนี้ตกก็ได้นะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกครับผมมากิ่วคอหมาแต่ต้องแต่งให้กลิ่นหอมๆนะครับผมผมก็เลยใช้ลูกตาลนะครับผมกับรำหอมนะครับผมสามตัวผสมกันลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันผสมน้ำตกได้เลยนะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะใช้น้ำกะทินะครับผมก็สามารถเติมกะทิลงไปได้นะครับผมแต่ในส่วนตัวผมแล้วผมผมผมไม่ใส่กะทินะครับผมผมก็จะใช้น้ำตามหน้าหมายเนี่ยผสมตกได้เลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเช้านี้นะครับผม เช้านี้ ผม จะทำลาบปลาครับจริงๆมาดูแล้วมันเป็นปลาบ้านะครับผมไม่ใช่ปลานวลจันทร์นะ ก็ขั้นตอนเดี๋ยวผมจะแล่นะครับผมแล่ให้เป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวรอเขียงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขียงมาลาบลาบบนเขียง ก็ตอนนี้ทำได้ก็คือแล่ไปก่อนนะครับผม หั่นครับหั่น หั่นหั่นไปก่อนไม่ใช่แล่นะครับผมก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเดี๋ยวเพื่ออ่าสะดวกในการในการลาบของเรานะครับผม นี่ อ่ะโอเคมาตอนนี้ผมก็ ทำปลาเสร็จแล้วนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ครับผมก็ จัดเป็นสัดเป็นส่วนนะครับอันนี้เป็นเนื้อนะครับผมเนื้ออันนี้เป็นไส้นะครับอันนี้เป็นโครงอันนี้เป็นหนังนะครับผมนี่ ไปเดี๋ยวเรามาทำลาบปลากินกัน พยายามใช้อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เออทรัพยากรของของเขานะครับผมให้เกิดประโยชน์มากสูงสุดนะครับผมเพื่อเสียสละหนึ่งชีวิตนะครับผมเพื่อต่ออ่า ลมหายใจของเราอีกสามชีวิตนะครับผม
อุ้ยคอแห้ง
น้ำโคก
น้ำโคกข้างหน่อยก่อน อร่อยครับ พริก อ่าอันนี้จะเป็น ของไงเครื่องเทศเนาะเครื่องเทศเมืองเหนือเขาของลุงแก้วลาบขมนะครับลุงแก้วลาบขมสันปะตอง สั่งจองได้รับประกันนะครับ
เหมาะแต่
เหมาะ
แต่ลมมันจอยดีนะกันนะ น้ำร้อนเลยจ้ะง่วงนอน
A few moments later.
เนี่ยผมนี่ ก็ ปิดทริปนะครับผมจบคลิปแล้วครับผมก็อ่าตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามโมงเนาะเดี๋ยวผมกับพี่ทองจะกลับก่อนนะครับแต่เดี๋ยวพี่น้อยจะอยู่อยู่ต่อนะครับผมแต่ก็อ่ายังไงทริปนี้ผมอ่าทำมาทำคอนเทนต์ตามล่าหาปลาสามชนิดนะแต่ได้เกินกว่าสามชนิดนะครับผมโอเคนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับเหยื่อลูกตาลมันปลายนะครับผมมีไหนเอ้ย
ลูกตาลไป รำบมถล่มไหม
นี่รำบ่มนะครับรำบ่มถล่มหมายนะครับ
เดี๋ยวดูก่อน ลูกตาล
ไหนลูกตาลูกตาไหนลูกตาโชว์ลูกตาหน่อยนี่ครับผม
ลูกตาลอยู่นู่น นั่นนั่น
สามตัวนะครับผมในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมผสมกันตกได้เลยนะครับผมนี่
นี่
สวยงามครับผมมายังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ก็อย่างที่บอกนะหมายพี่น้อยแกยังอ่ายังไม่ได้รับลูกค้านะครับผมส่วนมากอ่าถ้าจะอ่าเข้าหมายกิ่วคอหมาผมแนะนำให้ไป
นี่ ไม่นะครับ หมายตาใส
อ่าหมายตาใส
หมายตาใส
นะครับผม
ชัวร์
โอเค
See you.
โอ้ใหญ่ใหญ่พี่พี่ปล่อยเบรกปล่อยเบรกปล่อยเบรกใหญ่ใหญ่ ขึ้นขึ้นบนเลยพี่ขึ้นบนเลยขึ้นบนดีกว่าขึ้นบนดีกว่า อุ้ยนี่ใหญ่เว้ยโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่วันวันเกินเด้อวันเกินเด้อ พี่ลงเลย พี่ลงเลยลงเลย พี่พี่ มันหย่อนครับผม พี่พี่โอ้โหคันคันล่วงคันล่วง ถอยถอยถอยครับถอยถอยถอยอีก ถอยอีกถอยอีกถอยเลย พูด สวิงสวิง เสียงเข้าต่อเด้อขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น
ใช่ไหม
โอ้ยังใหญ่ครับผม มาตอนกลางคืนจริงด้วยตัวนี้น่าจะมีสองกว่านะครับผม ไม่ต้องอ่อยก็อร่อยนะ